สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ช่อง Ford Your Style และผมจะพามารีวิวคันนี้ครับผมเป็น Next Gen Ranger คันนี้เป็นรุ่น XLT เกียร์ธรรมดา ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 889,000 บาท คันนี้ใช้เงินออกรถไม่ถึงแสนนะครับ แถมได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวชุดแต่งมีอะไรบ้างผมพาไปชมครับ เริ่มจากที่เด่นๆด้านหน้าก็คือเป็นกระจังหน้านะครับผมคันนี้ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังทรง Raptor ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับผมตัวนี้แล้วก็อักษร FORD เนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีน้ำเงินครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าต้องการเป็นสีนี้ เราก็จัดให้ครับ แล้วก็ ด้านบนกระจังก็จะเป็นไฟ LED 3 ดวงตัวนี้นะครับ ผมเป็นสีขาว ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถแจ้งได้อีกครั้งว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีส้มนะครับ มาชมกันในส่วนของไฟหน้านะครับ เอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger โฉมนี้ก็คือไฟหน้าเป็นรูป C clamp นะครับ ตัวนี้เป็นตัว C ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ตรง ไฟบาร์ daytime ก็จะเป็นไฟ LED นะครับผมให้ความโดดเด่นและ ความสวยงามอย่างค่ำคืนนะครับ ในโคมไฟก็จะประกอบด้วยไฟเลี้ยวครับผมแล้วก็ไฟส่องสว่าง ตัวนี้ก็เป็น หลอด LED นะครับผม ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็จะมีคิ้วเป็นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์ของ XLT เลย เรามาชมด้านข้างกันต่อครับ คันนี้ได้ตกแต่งในสไตล์ออฟโรดนะครับผม โดยได้ทำการติดตั้งคิ้ว ล้อขนาด 6 นิ้วครับผมเป็นแบบหมุดนะครับผม แต่ว่าเป็นหมุดหลอกจะไม่มีการเจาะตัวรถนะครับผม โดยยึดโดยการใช้กาว 3M นะครับผม แล้วก็ยิงซิลิโคนปิดขอบด้านข้างนะครับ ในส่วนของช่วงล่างคันนี้ ล้อเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับผม แต่ว่าคันนี้ลูกค้าได้ทำการแจ้งว่าอยากใส่ล้อ 18 นิ้ว เราก็จัดให้ได้ครับ เรามีลายล้อ เรามียางให้ลูกค้าเลือกหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายลายนะครับผม เราก็จะส่งลูกค้าให้ลูกค้าชมก่อนครับว่า ต้องการเลือกแบบไหน เดี๋ยวเราก็จะติดตั้งให้นะครับผม โดยคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อ 18 นิ้วครับผม เป็นลายมาเวล มาพร้อมกับยาง AT ของฮันคุกนะครับผม ขนาดยางอยู่ที่ 265 65 R18 นั่นเอง ตัวนี้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับ ช่วงล่างเดิมๆไม่ได้มีการยกโช้คเดิมสปริงเดิมปีกนกเดิมนะครับ ทำให้ feeling ในการขับขี่เนี่ยจะไม่ต่างไปจากรถที่ออกมาจากโรงงานมากนะครับ กระจกข้าง มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ ที่ครอบกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็กระจกตัวนี้สามารถพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ฟิล์มเซรามิกกันสาดเบ้ากันรอยมือ liner ผมแถมให้นะครับอันนี้แล้วก็ฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับลูกค้าสามารถเลือกความเข้มความสว่างได้นะฮะ ส่วนด้านบนตัวนี้เป็นราวหลังคาอันนี้ติดเพื่อความสวยงามนะครับผมจะไม่สามารถใช้งานจริงได้ รุ่นที่มีราวหลังคามาจากโรงงานก็จะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับอันนี้ แล้วก็สติกเกอร์สวยๆอย่างนี้ ลูกค้าส่งมาครับผม ลูกค้าต้องการจะเป็นลายนี้ส่งมาให้ผมผมก็จะส่งให้ร้านที่เป็น partner มาติดตั้งให้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่มีแบบในใจผมก็จะมีแบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ส่วน roll bar เป็นงานเหล็กจาก Outlander นะครับผมสีดำสวยงามตัดกับสีแดงครับผมสวยงามจริงๆ ตัวนี้เป็น roll bar แบบ3ขานะครับอันนี้ คิ้วล้อหลังก็สเปคเดียวกับล้อหน้านะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อครับ ที่เด่นๆเลยก็คือนี่ครับผมเป็นข้อฝาท้ายกระบะ เป็นพื้นสีดำตัดด้วยอักษร FORD สีขาวนั่นเองแล้วก็อักษร Ranger เนี่ยถ้าของเดิมโรงงานอาจจะเป็นปั๊มลงไปในเรื่องเหล็กนะครับผมแต่เนี่ยเราได้ทำการติดตั้งสติ๊กเกอร์เพิ่มเข้าไปทำให้ คำว่า Ranger เนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ไฟท้าย ผมก็ได้ติดตั้งครอบไฟท้ายมาให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อจะได้ match กับไฟหน้าซึ่งก็ติดตั้งมาด้วยเหมือนกัน โอเคอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมของลูกค้านะครับที่ติดมาจากโรงงานอันนี้เราก็คืนให้ทั้งหมดนะครับ จะสังเกตได้ว่าซุ้มล้อของเราเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะครับเนื่องจากว่าโฉมเนี่ยได้มีการนำโช้คมาวางไว้นอกแชสซีทำให้ฐานล้อเนี่ยมีความกว้างขึ้นถึงฝั่งละ5 เซนติเมตร ทำให้การเข้าโค้งการขับขี่เนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้กระบะของเราเนี่ยกว้างขึ้นสามารถบรรทุกสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมาตรวัดด้วยนะครับผมถ้าสังเกตดีๆจะเป็นมาตรวัดให้ความยาวมาถึง130เซนติเมตรทีเดียว สำหรับลูกค้าสายช่างสายงานไม้หรือนะครับ ก็จะมีช่องตรงนี้เอาไว้ ติดตั้งคีมหนีบจับชิ้นงานก็ทำให้ฝาท้ายเนี่ยใช้งานได้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ตัวนี้ยังไม่มี Easy Lift ยังไม่มี Easy Lift ยกให้นะครับจะจับค่อนข้างหนักทีเดียวแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ผมก็ติดตั้งให้ครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในครับคันนี้มีเซอร์ไพรส์ เบาะเดิมของ XLT จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าคันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นเบาะสีอะไรได้สีอะไรสามารถ request มาได้เดี๋ยวผมให้ทาง partner เรามาจัดการเปลี่ยนให้ที่โชว์รูมนะครับ ไม่ต้องขับรถออกไปเปลี่ยนข้างนอกให้เสี่ยงนะครับผม โอเค ภายในก็จะเหมือนกับหลายๆคลิปที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแต่ว่า คันนี้ได้มีการ เปลี่ยนเบาะหนังยกใหม่ทั้งคัน คันนี้ถือว่าเป็นการตกแต่งค่อนข้างที่จะลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเครื่องยนต์ของเจ้า Ranger โฉมเนี่ยให้มาถึง 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับผม ถือว่าให้กำลังมาค่อนข้างจะพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับเครื่องยนต์ขนาดแค่นี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเป็นเจ้าของรถยนต์ฟอร์ดไม่ว่าจะเป็น Ranger ไม่ว่าจะเป็น Everest เนี่ยสามารถติดต่อผมได้ทางช่องทางที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ หรือจะโทรหาผมโดยตรงได้ที่เบอร์ 080 066 9763 ยินดีรับสาย 24 ชั่วโมงครับ แล้วก็เน้นย้ำกันทุกคลิปนะครับผมเงินที่โอนมาซื้อรถกับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินจองเงินมัดจำชุดแต่งเงินดาวน์เนี่ยผมจะให้โอนเข้าบริษัททุกบาททุกสตางค์นะครับผมลูกค้ามั่นใจได้ในความปลอดภัยซื้อรถกับผมได้รถแน่นอนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปรีวิวรถคันไหนตกแต่งแบบไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถคันต่อไปของผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ